ในงานประกวดเต้นบีบอยซึ่งจัดขึ้นในเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประเมินเปรียบเทียบเกี่ยวกับสองทีมเต้นรำกำลังดำเนินการต่อไป เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกำลังสัมภาษณ์สั้นๆกับทีมแดนทั้งสองทีมขณะที่พิธีกรดำเนินรายการสัมภาษณ์ผู้ชมก็พอใจและ สนุกกับเทศกาลประกวดเต้นรำนี้ของเจ้าภาพการแข่งขันการสัมภาษณ์ที่มีไหวพริบพร้อมด้วยสมาชิกทีมแดนทำให้ผู้ชมทุกคนสนุกสนาน ในความเป็นจริงมีการแข่งขันที่รุนแรงระหว่างสองทีมเต้นรำเพราะมีเพียงทีมที่ชนะเท่านั้นเข้าสู่การแข่งขันครั้งต่อไป อย่างไรก็ตามแม้จะอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันก็ตามทีมเต้นรำที่เข้าร่วมกำลังเพลิดเพลินกับการแข่งขันตามเทศกาลในการแข่งขันครั้งนี้ทีมเต้นบีบอยเกาหลีกำลังเติบโตและพัฒนาจริงๆแล้ว วัยรุ่นเกาหลีหลายคนมีความสนใจและเสน่หามากมายเกี่ยวกับบีบอยแดนซ์ดังนั้นพวกเขาจึงทำการฝึกฝนมากมายเกี่ยวกับการเต้นบีบอยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อายุยังน้อย ผลที่ตามมาศิลปินเพลงเกาหลีมีโอกาสมากมายเพื่อทดลองกับเพลงแดนซ์ต่างๆดังนั้นศิลปินเพลงเกาหลีกำลังสร้างวัฒนธรรมการเต้นรำที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาหลี แตกต่างจากประเทศอื่นๆ ถนนฮงแดในกรุงโซลเป็นสถานที่ร้อนแรงที่คนหนุ่มสาวมารวมตัวกันมากที่สุด มีสถานบันเทิงและร้านอาหารหลากหลายที่วัยรุ่นชื่นชอบเป็นอย่างมาก ต่างจากย่านกังนัมหรือย่านยออุยโดซึ่งมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกทางธุรกิจ ถนนฮงแดมีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยการมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเป็นหลัก โดยเฉพาะการแสดงลักษณะต่างๆอันเป็นเอกลักษณ์ของเกาหลี สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนหนุ่มสาวกระจุกตัวอยู่ที่นี่ เพราะมันสะท้อนกระแสที่วัยรุ่นชอบได้อย่างรวดเร็ว คุณสามารถติดตามเทรนด์ล่าสุดในกรุงโซลได้อย่างง่ายดาย